เออ
พี่ส้ม ห้อยหอยมาปั้นกล้วยส่งเทียขนาดจุวันซึนเนี่ย
กัว
ลุงน่ะเออที่ว่าผมเอาปีกล้วยให้เนอะ
อืม อืม
ไปให้เมีย
เตอะเนี่ย
เตอ
แต่ว่าใหม่ๆอย่างนะแก
มันพ่นมันมา
แม่เด่นนั่นน่ะ
มาใส่ปุ๋ยเนาะแล้วก็
แล้วผมเอาปีกล้วยไปให้เมียหันไปแล้วผ่ายแล้วปั้นกล้วยมันส่งนี่ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยฝนมาเลย
มึงนั่นก็ไปห่วงเมียบ้านกูนะเนี่ย
มันจะไปหีเมียนะมึง
ไปเห็นมะไอ้ห่ามึงเนี่ย
มันจะไปหีไม่วันเลย
มึงต้องมาแว่กันแต่ว่าก็เริ่มฝนตกนี่
ผมจี้หีวัน
ไม่เจอที่ทำมาท่าบ้าเฮานะลุงโซท่าเฮาก็ทำกว่าผีเรียกลูกถือนี่ใครว่าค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 ่า วอตาย
กูพี่เยอะด้วยกูพี่ นี่เจ็ดสิบห้า
มึงมาท่ามาแว่กันของมึงนั่นมันมึงไปพอได้น่ะ
เออเจ็ดสิบห้าบาทมาจุขาดร้อยป่าย
สองร้อยปลาย
มึงจะมึง
โอ้ โห
โห
เจ็ดสิบห้า
ไม่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเจวันเนาะนี่พี่ใจบาน